สวัสดีจ้า พบกับผมกร เรืองแสงนะครับ วันนี้นะครับเรามาพูดถึงการใช้ True Point นะครับแลกเป็นเงินสดเข้าแอป True Money Wallet นะ ตอนนี้ก็True เนี่ยก็ได้จัดแคมเปญขึ้นมาใหม่นะครับสำหรับการใช้ True Point แลกเป็นเงินเข้า True Money Wallet นะ หลังจากที่เขาเอาออกไปนานมากๆเลยนะครับ นานมากๆเลยนะ และตอนนี้ก็เอากลับมาใหม่นั่นเอง ใครที่ชอบสะสม True Point นะครับ ไม่ว่าจะเอาไว้แลกของกิน เอาไว้แลกเป็นส่วนลดนะครับ หรือว่าบางท่านเนี่ยก็สะสมไปเรื่อยๆไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี ก็สามารถเอามาแลกเป็นเงินสดเข้า True Money Wallet เพื่อเอาไปซื้อของอย่างอื่นที่เราต้องการอีกทีได้นะครับ หลายๆท่านก็คงจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ แต่ก็ยังมีอีกหลายๆท่านนะ อาจจะลืมนะครับ หรืออาจจะมองข้ามไปนั่นเองนะ วันนี้ก็เลยมาบอกเล่าสู่กันฟังนะครับ มาเตือนกันนั่นเองว่ามันมีการแลกเงินอยู่นะ มาลองรับชมกันเลยดีกว่านะครับ
คลิปนี้เป็นเพียงการบอกเล่าเท่านั้น การใช้งานจริงขึ้นอยู่แต่ละบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ
เรามาเริ่มแลกกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะเพื่อนๆก็ต้องมีบัญชี True ID นะครับ ก็ย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะ ต้องมีบัญชี True ID สีแดงๆแบบนี้นะครับ เข้าไปเชื่อมต่อแล้วก็กรอกข้อมูลรายละเอียดสมัครให้เรียบร้อยนะครับ และก็ต้องมีอีกบัญชีหนึ่งนะครับ นั่นก็คือบัญชี True Wallet นั่นเองนะ นี่ 2 บัญชีนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะว่ามันจะผูกโยงกันเชื่อมโยงกันนั่นเองนะครับพอเราทำการเชื่อมโยงอะไรเสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะสะสม True Point ได้เลยนะครับ พอสะสม True Point แล้วปุ๊บ ก็ เข้ามาที่แอป True ID ได้เลยนะครับ ถ้าเราต้องการจะแลกนะ ตอนนี้มันก็มีการแลกเงินอยู่นะครับ ใช้ True Point แลกเป็นเงินสดเข้า True Money Wallet นะครับ เพื่อเอาไว้ซื้อของผ่าน 7-Eleven นั่นเองนะ นี่มันก็จะมีคำนี้เลยนะครับ Special Deal นั่นเองนะครับนี่กดเข้าไปเลยนะ นี่เห็นไหมครับ ตรงนี้ จิ้มเข้าไปเลย ก็จะเจอนะครับหน้าตาแบบนี้นะ ก็จะมีให้แลกกันนะครับ แลกเงินเข้า True Wallet จำนวน 5 บาท นี่ อันที่2นะครับ ก็จะเป็น 10 บาท แลกเข้า Wallet นะครับ อันที่ 3 ก็จะเป็น 20 บาท แลกเข้า True Wallet นะครับ 5 บาทเนี่ยใช้กี่ True Point กันนะ ดูกันเลยนะครับ นี่ 5 บาทเนี่ยก็จะใช้ 50 True Point นะครับ แลก เข้า True Money Wallet 5 บาทนะ ตัวต่อมาละครับ ใช้ 100 True Point นะ แลก 10 บาทนะครับ ตัวต่อมาก็ใช้ 200 True Point นะครับ แลก 20 บาทนะ นี่ ผมก็จะมาแลก 5 บาทนะครับ ตอนนี้แต้มของผมเนี่ยมี 662 คะแนนนั่นเอง ก็จะสามารถแลกได้วันนี้นะครับ จนถึงวันนี้เลยนะ นี่ 31 December 2021 หรือ 31 ธันวาคมนี้นั่นเองนะ ผมแลกเลยแล้วกัน จึ๊ก นี่ ปึ๊บนี่ก็รอ SMS ยืนยันนะครับ มาแล้วนะครับนี่ SMS นะก็ดู SMS กันหน่อยนะครับ นี่เขาก็จะบอกแบบนี้เลยนะประหยัด 5 บาทคุณใช้ True Point 50 คะแนนแลกรับเงินสดเข้า True Money Wallet จำนวน 5 บาทคะแนนคงเหลือ 612 True Point นั่นเองนะครับนี่ก็หักไป 50 True Point นั่นเองนะ จึ๊บก็เงินก็จะเข้า True Wallet แล้วนะครับก็จะมีจดหมายเข้ามาอีกทีฉบับหนึ่งนี่นะครับด้านบนสุดเลยคุณได้เติมเงินเข้าสู่บัญชีแอป True Money Wallet นะครับนี่ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้ True Point นะ True Point ที่เราสะสมนะครับแลกเป็นเงินนะเข้าแอป True Money Wallet นั่นเองอ่ะบางคนเนี่ยก็โอ้ยจะไปใช้เป็นส่วนลดก็ไม่มีอะไรหน้าแรกนะบางคนจะใช้ ไปแลกอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยก็โอ้อินเทอร์เน็ตก็ให้มาน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเปลี่ยนเป็นเงินสดดีกว่าเอาไปซื้อของในเซเว่นซื้อของที่เราอยากได้อะไรประมาณนี้นะครับแต่มันมีข้อแม้ก็คือตรงนี้นะครับก็คือมันสามารถแลกได้แค่เดือนละครั้งเท่านั้นนะ5 บาท 10 บาท 20 บาทก็แลกได้ครั้งเดียวนะครับเดือนละครั้งเท่านั้นก็ชอบอัตราไหนก็แล้วแต่เลยนะครับก็ลองกันดูแล้วกันนะวันนี้มา บอกเล่าสู่กันฟังเผื่อบางคนเนี่ยหรือว่าหลายๆท่านอาจจะหลงลืมนะครับว่ามันมีฟังก์ชันแบบนี้ด้วยนะลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอต่อไปดูแลแล้วก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะวันนี้จ้าบ๊ายบายกิ้วกิ้ว